ไปหามาม่าหามาม่าเร็วไปหามาม่าเร็ว
มาเดินมาเมื่อกี้ตัวเองยังเดินได้อยู่เลย ไม่กล้าเหยียบ
ดู TikTok ลูก
โอ้โห <laughs>
ไปลูก
สบายจังเลยเนาะ สบายจังเลยเนาะ
ให้ลูกดูนี่ลูก
มาออกมาหามาม่า Google Google มานี่เร็ว <laughs> ก็เดินมาสิ
มาหามาม่าลูกมาหามาม่านี่ไม่ต้องกลัวหญ้าลูกไม่ใช่หญ้าลูก
มาหามาม่าเร็วๆ เดินออกมา
เดินไปลูกเร็ว
เดินออกมาเลย
เหยียบไปเลยลูกไม่ต้องกลัวลูก
มา เดินมาเร็วๆ มาหามาม่าก่อน
เดินไปเลยไปหามาม่าเร็ว
เหยียบเหยียบเหยียบหญ้ามาเลยมา
ไม่ต้องกลัวลูก
มันไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรลูกเหยียบไปเลยเหยียบไปเลยลูก
มาเร็วๆ
ไปหามาม่าสิลูก
มา
ไปเอาโทรศัพท์ดิน่ะ
มาเร็ว
เหยียบไปเลยคนเก่งไม่ต้องกลัวลูก
<laughs> ไม่กล้าเหยียบหญ้า
อุ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย
โอ๊ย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 มีขยงด้วย มีขยงด้วย โอ๊ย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  <laughs> Google ทำไมเขย่งเท้าอย่างนั้นล่ะลูก <laughs> เกิน <laughs> ขำ Google ว่ะ Google Google มาเร็วๆ อุ้ยนกมาแล้วน่ะ นกมาแล้ว มาเร็วๆ ทำอะไรลูก Google ครับ เรียกหมาม้าดิ หมาม้า ตีป๊าป๊าทำไมอะ
เหยียบลูก
ตีป๊าป๊าทำไม ป๊าเจ็บไหมถามป๊าป๊าดิป๊าป๊าเจ็บไหม ป๊าเจ็บไหม
จ้า อะไรลูกอะไรลูก อ๋อนั่นนั่นนั่น
โอ้โห ลุกขึ้นเลย